ตัวแอบกินยอดยางนา เป็นตัวแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั่วโลกค่ะ มีผู้ใด ปลูกต้นยางเป็นแบบนี้บ่นอ ต้นยางนาค่ะ มันกินใบแล้วมันก็บ่หนีไปทางอื่นก็เอาใบมาห่อห่อห่อไว้ พอยอดออกมามันก็มาแอบกินยอดต่อนี่ค่ะ เนี่ยดูมัน อุ้ย ตัวกินเสร็จแล้วมันก็จะกลับลงไป อยู่ห้างมันนี่แหละเนาะนี่ เห็นบ่ มีตัวไหม รังนี้ไม่มี รังนี้มีไหม <laughs> นี่ไม่มี ย้ายรังแบบนี้ไงนี่ไปนี่พับใหม่เนาะ นี่ ย้ายรังมาอยู่นี่แล้วเนี่ยนี่ ไปพับใหม่นี่ ใช่ไหม นั่น <laughs> เห็นว่าค่ะตัวหนอน ตัวบุ้ง โอ้ยมันมากินใบย่าง เนี่ยมันมากินยอด แต่มันอาศัยอยู่ในรังนี่นี่ ยอดเลยเนี่ย ตัวเขียวๆขนๆนี่ ขนๆเขียวๆเนี่ย เขาห่อใบไอ้นี่เป็นสามเหลี่ยมเนาะเพื่ออาศัย เพื่อพักอาศัยหลบนอน แอบนี้ไปใส่ละ นี่อันนี้ต้องอยู่นี่เนาะใบเขียวนี่ ใบเขียวนานโอ้โห ต้นยางนาฉัน ตรงนี้ต้นยางนา ไปเบิ่งเด้อผู้ใดปลูกยางนาไว้ไอ้นี่ไปแอบกินใบหมด แอบกินใบ เป็นยังใบก็เป็น ดู มันทำรังสามเหลี่ยม <laughs> ฉันก็มาอาศัยอยู่นี่ ฉันก็แอบไปกินยอดแล้วก็ลงมาอาศัย เขากิน กินจน เพิ่งจะเกิดใหม่ก็มากินแล้วมันจะโตได้ยังไง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ใบไม่เหลือเลยดูรัง นี่สร้างบ้านอยู่ สร้างบ้านอยู่ พอตอนดึกๆก็ลุกขึ้นไปกินข้างบนนี่เห็นไหม นี่นอนหลับอยู่ในรังนี่นี่ กลางวันก็มานอนหลับอยู่ในรัง ก <laughs> ลางคืนก็แอบกินยอดหมดเลย ป๊าด นี่ตัว ตัวหนึ่งมีอีกไหม อยู่สองบ้านนี้มีไหม มี มีบ้านนี้ก็อยู่ นี่ นี่ค่ะ นี่ บ้านนี้ก็อยู่ อยู่ บ้านนี้ก็อยู่ บ้านนี้ใบแห้งแล้วไม่อยู่ ป๊าด นี่ ดูตัวมันนี่ นี่ นี่ แอบกินยอดยางนาแม่พี่น้อง นี่ จับขโมยมื้อนี่ แอบกินยอดยางนา โอ้ย เบิ่งนี่ ได้น้ำฝนจะโตซะหน่อยก็โตไม่ได้ เจอใครมาแอบกินยอดหมดเลย ป๊าด อันนี้กินโดนกินก็ย้ายไปยอดไม้ยางนาก็ได้ ตัวแอบกินยอดยางนา เป็นตัวแบบนี้ค่ะ นี่